สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้และก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนใหม่ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่สามเดือนเก้า สองห้าหกสี่มาแบ่งปันจ้า มัดรวมสามน้อยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า ผลของเมื่อวานนะคะ วันที่สองนะคะ หลุดค่ะเพื่อนๆจ้าต้องขอโทษขออภัยนะคะ ใครตามฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เข้าเฉพาะหกนะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ แล้วก็ศูนย์นะคะ ชุดรองค่ะ ส่วนตัวเจาะหลุดหมดเลยค่ะเพื่อนๆจ้าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ชอบค่อยตามนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ มาจากการคำนวณอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋า ผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไว้ณที่นี้ด้วยจ้า มาตามต่อของวันที่สามกันเลยค่ะ ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่สามเดือนเก้า สองห้าหกสี่นะคะ มัดรวมสามน้อยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ แอดให้เด่นสองเด่นเจ็ดเด่นสี่นะคะ ตัวรองก็จะเป็นแปด กับศูนย์นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยจ้า ส่วนเม็ดเดียวนะคะ วันนี้แอดรูดสองนะคะ ก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม เอ้ย สามหนึ่งค่ะ เพื่อนๆพูดผิดนะคะ ต้องขอโทษค่ะ สามหนึ่ง สามห้า หกแปด แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้หนึ่งสอง สองหนึ่ง แอดเขียนแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแอดเขียนผิดก็เลยมาเพิ่มหนึ่งศูนย์นะคะ แทนหนึ่งสองนะคะ เพื่อนๆจะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ แนวทางตัวเลขก็อาจจะเยอะนะคะ เพื่อนๆจ๋าเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ แอดก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ